คันนี้สามารถที่จะฟรีดาวน์ได้ผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ 5,800 บาทเท่านั้นเอง
จ้า
นะคะผ่อนแค่ 5,800 บาทเท่านั้นเองนะคะเราคิดจากยอดฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะพี่เดือน
มะเหมียวจ้า
มาเจอกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับ
อือฮึ
รถ ตู้เย็น นะคะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถทำมาหากินกันบ้างนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ มะเหมียวยังไงบ้างวันนี้มีคันไหนที่จะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวคันตู้ทึบกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตู้สูง1.60
อ่าฮะ
เมตร นะคะวันนี้จะเป็นตู้สูง1.60
อ่าฮะ
เมตรนะคะสำหรับตู้ทึบคันนี้ปีอะไรนะคะ
ปี2011 ค่ะ
ปี 2011 นะคะตัวเบนซินนะคะคันนี้อยู่ที่ 279,000 บาทเป็นตัวเบนซินนะคะเอาไปประหยัดน้ำมันแน่นอนคันนี้สามารถที่จะฟรีดาวน์ได้ผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ
ค่ะ อ่าฮะ
5,800 บาทเท่านั้นเอง
จ้า
นะคะผ่อนแค่ 5,800 บาทเท่านั้นเองนะคะเราคิดจากยอดฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะอย่าลืมนะเอาคันนี้ไปคุณไม่ขาดทุนแน่นอนเพราะว่า1คันนี้จะเป็นแก๊ส ติดแก๊สเรียบร้อยจะเป็นตัวเบนซินนะคะแล้วก็ตู้เนี่ยสามารถที่จะเปิดได้ทางข้างหลังและก็ด้านข้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันปะ
ค่ะนะคะ
โฉมหน้าของเขาปี 2011 เป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะวีโก้แชมป์นะคะก็หน้าแชมป์เลยทั่วๆไปเลยนะตามที่เราเห็นตามท้องตลาดตามท้องถนนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่เดือน
วีโก้แชมป์นะจ๊ะ
บอกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวขอแชร์
ตัวนี้ฮะใครที่ กำลังมองหางานอยู่วิ่งร่วมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้นะ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยราคาย่อมเยาวนะประหยัดเลยนะเริ่มต้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจนะคะตัวนี้เนาะเป็นยางใหม่อยู่นะยางของบิสโตนนะคะตัวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ กลางกันนิดนึง ค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะตัวนี้
ค่ะ ค่ะเป็นหูช้างเป็นสีดำนะจ๊ะนี่ตู้สามารถเปิดด้านข้างได้นะคะนี่เลยนะสามารถเปิดทะลุได้นะ
ค่ะ นี่นะคะ
ข้อดีของเขาก็คือเราสามารถยกของขึ้นลงทั้งด้านหลัง
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างได้เลยนะคะตรงนี้
นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยค่ะที่จะเป็นตู้ทึบ
นะ สะดวกสบายเลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
แอร์ไม่ใช่แอร์ที่จะแบบหูเย็นจ๋าแอร์เฉพาะที่
เป็นแอร์อุณหภูมินะคะตอนนี้อุณหภูมิเหมือนอุณหภูมิห้องเราอย่างเงี้ยค่ะห้องหรือบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเนี่ยค่ะสามารถเก็บได้เหมือนกันแต่แค่มันไม่ฟิตนะคะของเราไม่บูดไม่เสีย
แอร์เบาๆ
แอร์มันจะพอประมาณว่าเป็นแอร์ตู้เย็นที่บ้านเราอะที่เราใช้อะนะคะตัวนี้นะ ไม่บูดไม่เน่าแน่นอนเพียงแต่มันไม่ฟิตไม่แข็งแค่นั้นเองนะคะ ตู้ก็อย่างที่เห็นนะจ๊ะตู้นี้น่าจะ1.50 เมตรนะในตู้ภายในตู้เนี่ยประมาณ1.50 เมตรนะจ๊ะตรงนี้นะประตูสามารถเปิดได้หน้าละข้างข้างด้านข้างแล้วก็ข้างหลังนะคะ
อันนี้ดีอย่างมีกุญแจล็อกด้วยนะคะบางคันเนี่ยมันไม่มีกุญแจล็อก
ใช่ค่ะ safety อย่างดีเอานะคะก่อน safety อย่างดีเลยนะคะนี่ล็อกแน่นหนานะใช้กุญแจล็อกสำรองได้อีกมี
นี่ มีกุญแจล็อกด้วย นะคะ
เขาเรียกอะไรกันชน
ใช่กันชนท้ายสามารถที่จะทำเป็นบันไดได้ด้วยกันชนได้ด้วย
บัน ไดกันชน ค่ะ ขึ้นเหยียบน้ำหนักเป็น100 โลก็เหยียบได้นะคะตัวนี้นะจ๊ะแล้วดูใต้ท้องหน่อยเพราะว่ามันมีแก๊สนะแก๊สเขาวางถังอย่างดีนะ
ค่ะถูกต้อง ใช
เรียงอย่างดีเลยเนี่ยมีสติกเกอร์ติดอย่างดีเลยนะคะตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าด้านในกันนะคะ
่ ค่ะ คอนโซลดูสิคะระหว่างปีนะคะปี 2011 แต่ความช้ำของรถนี่แทบจะไม่มีเลยพี่เดือนนะคะเพราะว่ามันใหม่มากไม่บอกตรงๆนะคะรถวิ่งส่งของไม่190,000เอง
ค่ะ จ้ะ
ถือว่าน้อยมาก
ไม่น้อยไม่น้อยถ้าวิ่งส่งของน้อยมากถ้าขนาดนี้
ใช่ถือว่าไม่น้อยมากนะคะ เอาไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ 279,000 ปี 2011 นะปี 2011 นะคะการันตีรถไม่มีชนไม่มีคว่ำแน่นอนนะคะตัวนี้คอนโซลหน้านะคะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะแอร์เย็นเพลงเพราะทุกอย่างปรับอุณหภูมิได้คอนโซลหน้านี้หมดเป็น basic อันนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะไม่มีการริ้วรอยทุกอย่างเลยบอกแล้วว่าของเขาดีจริงบอกออกจากป้ายแดงยังไงก็อยู่อย่างนั้นค่ะค่ะ
นะและก็อีกคันหนึ่งที่เราจะมานำเสนอวันนี้เป็น
ค่ะ
Toyota Hilux Revo นะคะตัวนี้นะได้ปีใหม่ขึ้นมาใหม่มากๆเลยแหละนะคะตัวนี้นะปี 2019 เครื่อง
จ้ะ ใช่ ถูกต้อง
2.4 นะคะตัวนี้เป็น J Plus นะคะ
ใหม่ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูโฉม body ของเจ้าตัว Revo เขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ Revo ของเรานะคะตัวนี้เนาะกระจังหน้านะคะสีดำนะคะตัวนี้นะ
ไฟตัวนี้ออกมาจากป้ายแดงไม่เคยโดนชนไม่เคยคว่ำหน้าเดิมค่ะหน้าทุกอย่างก็เดิม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไฟไม่เคยถอดเปลี่ยนแม้แต่นิดเดียวนะคะ
จ้ะ
ส่วนกระจังหน้าเป็นสีดำออกจากโรงงานเลยแค่เปลี่ยนที่จอดมาจอดที่กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นส่วนแม็กกับยางนี่ก็สามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ
อ่าฮะ ถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์ค่างวดก็ตกอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะคะแล้วก็ผ่อนนาน72งวดไปเลยนะคะตรงนี้นะ
จ้ะ ค่ะ
ผ่อนได้ยาวนานเลยนะคะค่างวดถูกๆเบาๆเลยนะสำหรับราคารถ
ค่ะ
500,000 กว่าบาทคันนี้นะจ๊ะ
จ้ะ
ช่วงล่างเสริมแหนบให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้เนี่ยแข็งแรงคงทนนะเสริมเหล็กดามเหล็กมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะตัวนี้ยางใหม่4เส้นเลยเป็นกระทะล้อนะคะตัวนี้เดี๋ยวจะเปิดตู้ให้ดูนะคะ
ค่ะ เป็นตู้เย็น
ตู้เย็น นะคะ
ฟิตได้นะจ๊ะโอ้โห
ฟิตได้จะเป็นไฟเบอร์นะข้อดีของไฟเบอร์เขาก็คือตู้ไม่หนัก
ใช่
นะ
ทำมาอย่างดีเลยนะอันนี้สามารถที่จะ
ใช่
ใช้ของหนักหรือว่าอะไรได้เลยดูดิพื้นเพราะปกติเป็นพื้นอะไรพี่เดือน
ใช่ วาง พื้นมันจะไม่ผุเป็นพื้นไอ้เนี่ยค่ะไฟเบอร์อย่างเงี้ยแบบข้างล่าง
ไฟเบอร์เป็นพื้นไฟเบอร์มันจะเป็นรอยเพราะมันเป็นไม้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ อ่าฮะแต่ตรงนี้
อันนี้ได้สแตนเลส
ใช่ค่ะได้สแตนเลสอย่างดีเลยนะคะตัวนี้ทำมาอย่างดีเก็บความเย็นได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันหรือเปล่า
เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนิดนึง
นะจ๊ะตรงนี้นะมี safety lock อย่างดีเลยนะคะมีกุญแจล็อกไม่ต้องกลัวของเราจะหายจะสูญหาย
เดี๋ยวดูด้านในนะคะ
นะคะมาที่ด้านหน้าด้านในกันนะคะตรงนี้
สตาร์ท
เป็นระบบไฟฟ้าเป็นกระจกไฟฟ้าเครื่องเสียงซีดีนะคะเป็นแผ่นซีดีนะคะเนี่ย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะตรงนี้นะรถสวย
จ้ะ โอ้โห
ที่สำคัญมีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะแอร์แบ็กซูมไปด้วย
ตัวท็อปสุดของหัวเดี่ยวแล้วค่ะ
ตัวท็อปสุดของ ค่ะไมล์อยู่ที่ 39,000นะจ๊ะ
เพราะว่า ค่ะ เพราะว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าคุณลูกค้าไปซื้อรถมือสองอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
คุณลูกค้าจะไม่ได้ตัวกระจกไฟฟ้านะ
ใช่ๆ
เพราะว่าทุกคนทุกคันจะออกเพราะส่วนมากเขาไปออกป้ายแดงเนี่ยก็เขาก็จะออกที่ถูกที่สุดก็คือจะเป็นกระจกมือหมุนเพราะว่าอะไรทำไมเขาต้องออกถูกเพราะว่าเขาเอารถพวกนี้มาให้ลูกน้องขับเขาไม่ได้ขับเองเขาไม่จำเป็นต้องซื้อแพง
อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อะฮะแต่
นะคะแต่คันนี้คุณได้กระจกไฟฟ้าจ้ะหายากในตลาดไม่มีนะคะไปเช็คดูได้ตอนนี้มีแค่คันนี้คันเดียวในตลาดเช็คมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ อะฮะ ใช่ค่ะ อะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะคะ
ไปด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ
ด้านหน้าหน้าด้านกันนะคะ
หน้าเดิมทุกอย่างเดิม
เดิมๆเลยนะจ๊ะตัวนี้น็อตทุกตัวยังอยู่ครบรอย mark รอยอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบ
เดี๋ยววันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้จ้าคุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ